ปู เลขปิงปองนี่ขอเลขล่างเน้นๆเด้อปูเด้อ เอาให้ออกตรงๆคือ แปดหกแปดกับเจ็ดแปดปู งวดแปดหกแปด ลูกปิงปองลูกอะไรครับผม หมายเลขศูนย์ครับ เดี๋ยวบ่าวหน่องสิเขียนใหม่อยู่ หมายเลขศูนย์ หกหกสาม ฝาเอ็มร้อยหกหกสามครับ ฝาเอ็มร้อยหลวงปู่สวง หกหกสาม ปู มื้อนี้บ่าวหน่องสิขอ เลขต่องวดเด้อปู งวดวันที่สิบหกพฤศจิกาหกแปดผู้ใดเขามาเบิ่งคลิปบ่าวหน่อง จะให้ได้รับโชคไปนำกันสุผู้สุคนเด้อปูเด้อ ศรัทธามีบารมีเกิด กระท่อมหลวงปู่สวงบ้านบ่าวหน่อง เอฟ ซี ก็ถามหาหลาย ว่ามื้อใดสิขอเลขปู นี่ละ มือดีมืองามเนาะปูเนาะ ดูให้จบแล้วทุกคนจะพบโชคเนาะปูเนาะ มื้อนี้วัน มื้อนี้วันโกน บ่าวหน่องขอวันโกนได้มื้อนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมโพธิสัตโตมหาคุโน มหิทิโกมหาลาโภอหังปูเชมิสิทธิลาโภนิรันตลัง ปูมื้อนี้บ่าวหน่องจุดธูปขอโชคงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนหกแปด ขอให้ปูมอบโชคให้ลูกหลาน ตรงตรงงวดนี่เด้อปูเด้อ เอาตรงงวดนี่เด้ออย่าสิเอา ย้อนหลังเด้อปูเด้อขอตรงงวดของวดนี้ก็ให้ออกงวดนี้เด้อปูเด้อสาธุสาธุ อย่าอย่าออกย้อนหลังเด้อปู คันออกย้อนหลังนี่หงายหลังทวนเด้อปู เอาตรงงวดเด้อปูเด้อของวดนี้ก็ออกงวดนี้เด้อปู อย่าออกย้อนหลังเด้อ มื้อนี้ล่ม มื้อนี้ล่มดีเนาะปูเนาะจังน้อยก็ว่าแลนวาว จังน้อยก็ว่าแลนวาวเนาะปูเนาะ เลขธูปนี่บ่าวหนองจุดขอโชคงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายน หกแปดเด้อปู บ่ได้ขอรวยปูขอให้มีกินอย่าได้ขาดมือ บ่ว่าจะเป็นเลขปิงปองบ่ว่าจะเป็นเลขธูปเด้อปูสาธุสาธุ พุทธังประสิทธิธัมมังประสิทธิสังฆังประสิทธิอริยะองค์สวงสัมปันโน อิติปิโสนะโมพุทธายะอิสวาสุติมหาบันดาลสัจจังประสิทธิเมสาธุสาธุ ให้ลูกหลานได้มีกินมีใส่อย่าได้ขาดมือปูบ่ได้หวังเอารวยดอก เอาแค่ มีเงินใส่อย่าได้ขาดมือแค่นั้นละปูเอ้ยเปิดโชคเปิดดวงหน้าที่การงานเด้อปู สวัสดีครับผมบ่าวหน่องครับมื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผมมื้อนี้บ่าวหน่องขอโชคปูครับงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนหกแปด โค้งสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวเลขก็สิออกแล้ว หลังคนก็บอกว่าฝ้าวขอเนี่ย เดี๋ยวมันเลขมันสิอั้นว่าซั่นอ่ะมามื้อนี้มารับโชค ดูให้จบแล้วทุกคนจะพบโชคนะครับเดี๋ยวบ่าวหน่องสิจับลูกปิงปองสองลูกนะครับเนาะ จับลูกปิงปองสองลูก เดี๋ยวเลขถูกจะไปลุ้นกันเอาเลขปิงปองก่อนเนาะ ปู เลขปิงปองนี่ขอเลขล่างเน้นๆนะปูเด้อ เอาให้ออกตรงๆคือ แปดหกแปดกับเจ็ดแปดนี่ปู งวดแปดหกแปด ลูกปิงปองลูกอะไรครับผม หมายเลขศูนย์ครับ เดี๋ยวบ่าวลองสิเขียนใหม่อยู่ หมายเลขศูนย์ หมายเลขศูนย์ครับลูกปิงปองลูกแรก ศูนย์อย่างน้อ เตะออกจากเลขดังเลยเด้อปูเด้อ ขอตรงๆเน้นๆนะปู เลขปิงปองลูกที่สองครับ หมายเลขสามครับศูนย์สาม ศูนย์สามครับ เลขแปลกๆครับศูนย์สาม บ่เน่บ่แน่ได้ยังมันก็เกิดขึ้นในเบิร์ดได้ เดี๋ยวไปรอลุ้นเลขถูกครับ งวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนหกแปดศรัทธามีบารมีเกิดกระท่อมหลวงปู่สวงบ้านบ่าวหนองครับศูนย์สามเลขปิงปองครับผม ไปเบิ่งเลขถูกตัวแรกกันครับผมเลขปิงปองศูนย์สามนะครับเนาะเลขปิงปองศูนย์สาม หลวงปู่สวงกระท่อมบ้านบ่าวหนองครับ เลขทูบตัวแรก หมายเลข เจ็ดครับ ชัดเจนครับหมายเลขเจ็ด เลขปิงปองศูนย์สาม ศูนย์สามนี่ซ้ำตรงกันกับเลขอัน ทะเบียนรถบ่าวหนองเลยเนาะแปดศูนย์สามเจ็ด แปดศูนย์สามเจ็ด บ่เนี่ยได้ย้ำก็เกิดขึ้นในเบิดละ อ่ะ หวังว่างวดนี้ปู่สิให้ได้จับเงินหมื่นได้จับเงินแสนได้จับเงินล้านศรัทธามีบารมีเกิดครับผม กระท่อมหลวงปู่สวงบ้านบ่าวหนองเนาะ ปู่เราก็ให้มาหลายเทื่อแล้วบ่แม่นว่าให้แต่เทื่อนี้เทื่อแรก เคยถือสามตัวก็เคย ถือสองตัวตรงก็เคยสามตัวตรงก็เคย ปู่เราบ่ถิ่มลูกหลานอยู่แล้ว เดี๋ยวไปรอลุ้นเลขธูปตัวที่สองตัวที่สามครับดูให้จบแล้วทุกคนจะพบโชคครับผม เลขธูปตัวที่สองตัวที่สาม กระท่อมหลวงปู่สวงบ้านบ่าวหนองครับ ไปเบิ่งเลขธูปตัวที่สองครับผมเลขธูปตัวที่สอง หมายเลขสี่ครับเจ็ดสี่ เจ็ดสี่ครับ เลขงามนะเจ็ดสี่ เดี๋ยวไปเบิ่งฝาเอ็มร้อยครับ ฝาเอ็มร้อย หกหกสาม ฝาเอ็มร้อยหกหกสามครับ ฝาเอ็มร้อยหลวงปู่สวง หกหกสามชัดเจนครับ เลขงามนะหกหกสาม ลองมึงเด้อ ถ้าผู้ใดมักฝาเอ็มร้อย เลขปิงปองศูนย์สามครับเลขปิงปองศูนย์สามเลขธูป สองตัวแรกเจ็ดสี่ เลขธูปสองตัวแรกเจ็ดสี่เดี๋ยวไปรอลุ้นเลขธูปตัวที่สามครับงวดวันที่ สิบหกพฤศจิกายนหกแปดศรัทธามีบารมีเกิดกระท่อมหลวงปู่สวงบ้านบ่าวหนอง ผู้ใดคิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนามีหยังให้บอกปู่ มีหยังให้ เว้ากะให้บอกกับปู่ ให้ลูกได้ผ่านพ้นวิกฤตในสิ่งที่บ่ดี หัวตรงกลมมาแล้วครับตัวที่สามลุ้นมึงเด้อสิเป็นตัวใด ศรัทธามีบารมีเกิดเดี๋ยวไปรอลุ้นครับ ไปเบิ่งเลขธูปตัวที่สามตัวสุดท้ายครับ เลขธูปตัวที่สาม โอ้ เลขงามเลขงาม พอเนี่ยได้ย้ำก็เกิดขึ้นในเบิร์ดได้ครับ ดูให้จบแล้วทุกคนจะพบโชคครับผม กระท่อมหลวงปู่สวงบ้านบ่าวหนอง เลขปิงปองศูนย์สามนาะครับเนาะ ศูนย์สาม เลขฝาเอ็มร้อยหกหกสามฝาเอ็มร้อยหกหกสาม เดี๋ยวเลขธูปใหม่ให้เมิดก่อน เลขธูปเจ็ดสี่นะครับเนาะ เจ็ดสี่หยัง เลขงามเนาะ โอ้ย ตรงๆเนียนๆในเด้อปูด้า ให้ลูกหลานได้จับเงินหมื่นได้จับเงินแสนได้จับเงินล้านเตะออกจาก เลขดังเนาะปูเนาะ เลขถูกแดงจึงคืงเลย เลข ฝาเอ็มร้อยหกหกสามนะครับเนาะฝาเอ็มร้อยหกหกสาม เลขธูปตัวที่สามหมายเลข หกครับผม หมายเลขหก เจ็ด สี่หก เจ็ดสี่หก หนึ่งสี่หก เจ็ดสี่เก้า หนึ่งสี่เก้าได้เบิดครับ สาธุสาธุปู่เอ้ยให้ลูกหลาน อยู่ดีมีแห้งฝายเอ็มร้อยครับเอาเบอร์อีกรอบหนึ่ง ฝายเอ็มร้อยหกหกสาม หกหกสามเก้าเก้าสามหกเก้าสามได้เบิดขันมักเนาะครับเนาะ เบิ่งไหวฟังไหวเป็นแนวทาง จังไดบ่าวหนองก็หาแนวทางมาฝากทุกคน อันนี้คือเลขที่ เลขความศรัทธาเนาะศรัทธาหลวงปู่สวงครับ ผู้ใดศรัทธาหลวงปู่กะ ให้ได้มีโชคไปนำกันเมื่อสุผู้สุคน สาธุสาธุเจ็ดสี่หก หนึ่งสี่หก เจ็ดสี่เก้า หนึ่งสี่เก้า ได้เบิดครับเดี๋ยวบ่าวหนองสิแปลตัวเลขให้อีกทีหนึ่งนะครับเนาะก็ขอให้ทุกคนจงโชคดีกระท่อมหลวงปู่สวงบ้านบ่าวหนอง มักบ่มักก็ขึ้นอยู่ที่ดุลพินิจแล้วเนาะปู่ให้แล้ว เลขปิงปองศูนย์สามครับ เลขปิงปองศูนย์สาม สาธุสาธุปู่เอ้ยให้ลูกหลานได้จับเงินหมื่นได้จับเงินแสนได้จับเงินล้านเด้อปู่เด้อ สาธุสาธุก็ขอให้ทุกคนจงโชคดี สิบหกพฤศจิกายนหกแปดกระท่อมหลวงปู่สวงบ้านบ่าวหนองสวัสดีครับ